เอาเลยทุกคนไงวันนี้เรามาอยู่กันใน The Longest Night ค่ำคืน สุดแสนจะยาวนาน ภาพนี้แบบ อย่างแจ่ม มาดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเจออะไรนะนี่อะไรเนี่ย save มีจุด save ด้วยเหรอ สุดจัด ประตู ล็อก ตอนนี้เราเกิดมาที่ห้องอะไรก็ไม่รู้นะ เกมไม่ได้บอกอะไรเรามาเลย <laughs> กดเริ่มเกมมาก็อยู่ ที่ห้องนี้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเกมจะให้เราทำอะไร สิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้ฉันโดน เสียบด้วย <laughs> ไซลิงเข้าที่คอ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วมันจะค้างอยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไอเนี่ย ซับไตเติลมันค้างอะเพื่อนหายไปสักที เรามีโอ้โหมีให้ใช้ปืนใช้อะไรด้วยนะเนี่ยอย่าบอกนะว่า เราจะต้อง ได้สู้กับใครอ่ะ ประตู อันนี้น่าจะใช้ ค้อนใช้ขวานได้ โอ้ ตรงนี้ ไปไม่ได้ วิ่งได้เลยนะ เราเดินดีกว่าเดินดีกว่า เพื่อที่จะได้ รับอรรถรสที่ ดี อุ้ย โอ้โห ถ้ามันใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ยจะให้เราเดิน ไปไหน <laughs> เราต้องเดินไปทำอะไร เราน่าจะต้องหาทางออกจากที่นี่นะเพราะเราโดน เสียบเข้าที่คอ Keypad Power Need โอ้โห ต้องการพลังงาน ขอของหน่อยเพื่อน ไม่มีอะไรเลย ประตูขาวๆนี่อะไรเนี่ย Power Control ต้องการกุญแจโอเค เราต้องขึ้นไปทางไหนวะเนี่ย มีทางให้ไปแบบโคตรเยอะ เลือกไม่ถูกแล้วเนี่ย เฮ้ย ทางนี้ไปไม่ได้แล้วนี่นะ นี่มันระเบียง โอเค ตรงนี้ก็ไปได้ โอ้ my gosh เสียงอะไรวะ อ๋อ โอเค โอเค ทางนี้มันเชื่อมกัน โอเค มีอะไรที่รูปภาพหรือเปล่า ของซ่อน เปิดประตู อันนี้อะไร อุ้ย นี่มันขวาน เทค ขอไฟฉายได้ไหม มันมืดจังวะเนี่ย อุ้ย เซฟก่อน มีเอกสารที่เราไม่สามารถดูได้ เราไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวฆาตกรมันจะมา มันจะเจอเราได้ อันนี้อะไรวะเนี่ย แดงๆ ตรงนั้นเหมือนจะมี generator อ้าวว้าว มีใครมาหรือเปล่า ระเบิด generator ได้แล้วนะฮะ จังหวะนี้ เราไปติดอะไรเนี่ย เราไปกันที่ต่อไป ตรงนี้อะไร ตรงนี้ไปไหนเนี่ย อุ้ย กลิ่นอะไรวะเนี่ย อะไรมันอยู่หลังประตูนี้วะ เปิดไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราเอาขวานไปเปิดประตูที่มันมีไอ้นั่นกั้นไว้ก่อนดีกว่า มีตรงไหนบ้างวะ ตรงนี้ไม่น่ามี ตรงนี้อะไร มีเตียงเต็มไปหมด ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น มีของให้เราหรือเปล่า generator อีกแล้ว เราน่าจะต้องเปิด generator ให้ครบ เพื่อที่เราจะได้ไปกดรหัส แต่เราก็ไม่รู้รหัสนี่นะ เราต้องไปหารหัสด้วย โอเค มาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ดีไงเราได้แล้วปืน เอาเดี๋ยว เช็ค มีกระสุนไหม กระสุน 15 นัด ไม่ใช่ 25 นัด ทั้งหมด อันนี้คือ power key เปิดไฟไว้นั่นแหละ power key เหรอ ก็คือ ใครเปิดประตูเมื่อกี้ power key คือไอประตูข้างล่างหรือเปล่า เดี๋ยวนะขอเซฟก่อน เนี่ย มันคือประตูนี้ปะ น่าจะใช่ไอ้กุญแจ ยังไง power control น่ะ มันคืออันนี้ใช่ไหม ประตูล็อกใช้กุญแจ You can equip this ก็ use ไง use โอเค Nice nice you need to active our generator เฮ้ย ได้ยินเสียงคนมา อุ๊ย อาเร What the ดีนะเซฟไปแล้ว สาบ สาบ ซาบรู ซาบรู เปิดประตูเข้าไป อะไรเนี่ย Interact ไฟฉาย Can take this อะไรนะ Object อ้าวเดินเจ้าเรียทำไมเอาไปไม่ได้ ของเต็มเหรอ What คืออะไร ทำไมเอาไปไม่ได้ What the heck อันนี้อะไรเนี่ย รหัสหรือเปล่า อ๋อ มันคืออาจจะ อะไรวะ มันคืออะไรเนี่ย เลข 3นะ เอาไปไม่ได้ เอ้ย หัว What the fuck เฮ้ย เชี่ย อย่างหลอนเลยว่ะ เอาไปได้เหรอไม่ได้ดิจะเอาไปทำไมเรา Jesus Jesus Christ เราทุบหน้าต่างแล้วก็โดดออกไปเลยได้ไหม เปิด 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 เอา Fuel can อ๋อ โอเค แล้วอันนี้มันมีอะไรทำไมเราเก็บไม่ได้อะ ฮะ มีไว้เฉยๆนะ เราได้ Fuel can มาทำไม ไอ้ generator มันอยู่ตรงนี้เลย เอา ก็มีอันเนี้ย แต่ไม่รู้ มีปะ โอ้ โอเค มันมีน้ำมันอยู่แล้วในถัง สวยสิครับจังหวะนี้ สุดยอดไปเลยครับ ก็เดินหาไปเถอะ โอเค Redstone Power เฮ้ย กูถามจริง มันมาเลย มาอย่างไว ปิดปัดไม่ปิดแล้วปิดไม่ทัน วิ่งแล้วจังหวะนี้ โอ้ย อย่าเพิ่งเหนื่อย อู้ อู้ ปิดประตู อู้ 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 เกือบตาย เฮ้ย ไอตัวนี้มันคืออะไรวะที่กู ไม่รู้เรื่องเลยวะ ออกไปจากหน้าประตูนี้ก่อนจะได้หรือเปล่าวะเพื่อน กูรู้นะว่ามึงอยู่นี่ไง มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มันไม่ไปไหนเลยเนี่ย เฮ้ย มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปทางขวาแล้ว เฮ้ย มันรู้มาก <laughs> มันรู้มาก ไอ้หมอนี่ เราจะต้อง สับตีนแตก แล้วก็วิ่งไปทางซ้ายแล้วกัน ฮุบ ฮุบ กูติด อะไร <laughs> โอเค เรามาห้องนี้ เราเซฟก่อน โอเค ทีนี้เราก็สบายแล้ว ไปแล้ว วิ่ง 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 วิ่งไง ก็จะวิ่งไปเปิดประตูเลยแล้วกัน เดี๋ยวแต่ไม่ใช่ห้องนี้นี่หว่า ผิด เอ้ย What the ไม่ได้แดกกูหรอก กูจุก กูจุก กูจุกเดี๋ยวใครปิดประตูเนี่ยเปิดประตูก่อน ต้อง โอ้ กูวิ่งมาทำไมทางนี้เดีย Oh my gosh Oh my gosh อย่าเพื่อนอย่าเพื่อน เดี๋ยวบัตตานนี่บัตรทางนี้กูโล รีใหม่ก็ดีเหมือนกัน ฆาตกรมันอาจจะไปที่อื่นแล้ว Let's go รหัสอะไรวะ What เฮ้ยโอ้มันอยู่ดีนี่เอง มาโท หมุนให้มันหมุนให้มันดีโอเค มันคือ79978หรือไม่ก็19978เอาเป็นว่า79978ก่อนแล้วกัน โอเค ไป 7 9เดี๋ยวเราเลี้ยง stamina ไว้ก่อน เผื่อจะได้วิ่ง แต่เรามีปืนนี่แน่เรายิงแสกหน้าไปเลยก็ได้ เอาเดี๋ยวดี7 9 9 7 8 let's go 1 9 9 7 8 8 let's go finally เดี๋ยวเราได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันมีทางลงด้วย จะรู้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ my goodness เพื่อน อย่าบอกนะว่า โอ้โห โอ้โห แล้วก็ดีอะ โอ้ my god โต เราลงมาทำอะไรนะ Ladder is down now บันได ได้ไอ้นั่นลงมาแล้ว What บันไดลงมาแล้วเหรอ บันไดตรงไหนวะ เฮ้ย หรือว่าตรงนั้น ที่เราเห็นเหมือนว่ามันจะ มีอะไร ลงมาได้ อันนี้เราไม่เจอไอ้ฆาตกรเลยนะเนี่ย เอาไม่มีเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร นั่นเจ้าเรีย Ladder is down now คือเราไม่เคยเห็นว่ามันจะมีที่ตรงไหนที่มันจะ มีบันไดลงมาเลยนะ นอกจากไอ้ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย อะไรวะ อะไร ตรงนั้นมีอะไร มันใบ้อะไรเรา หรือว่ามันจะมีบันไดอยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้ มันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า ดีนะมันใบ้เรา ไม่งั้นเนี่ยโอ้โห วิ่งหาไปเถอะ ไป จะได้ออกไปจากที่นี่สักที เหนื่อย ไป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 เดี๋ยว ขึ้นดีๆขึ้นดีๆเพื่อน โอ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อว่าฉันรอดมาได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ไม่เดี๋ยว อะไรกูเว้ยจ้ะอะไรเนี่ย กุญแจ เดี๋ยวมันก็ไม่รอดแล้วถ้ามันจะลงไปข้างล่างไง อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ไม่ก็นี่มัน โอ้โห ของเอาไว้ อำพรางนี่หว่า เอาไว้ละลายศพละลายนู่นนี่โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เอริ ไปไปไป เราจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีเดี๋ยว ลงไปให้มันดีๆดิเพื่อน ลงไปดิ ลง ลง กระโดดลงไปเลยได้ไหมเอ้ยนี่มันทางลัด <laughs> ทางลัด เอาวะ มาใช้สูตรโกงมา ไปเลยจังหวะนี้ เราจะได้ออกไปจากที่นี่ หรือว่า เราจะเป็นลายต่อไป ตอนนี้ฆาตกรมันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ไปไปไปหรือว่ามันอาจจะรอเราอยู่ที่ห้องแห่งนี้ แต่เรามีปืนนะเว้ย สู้ได้ ชิวยังไม่ได้ยิงสักนัดด้วยปืนเนี่ย เดี๋ยวเรา save ไม่ต้อง save แล้วมั้งมันน่าจะจบแล้วล่ะ นะ use เอาวะจังหวะนี้วะ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่มันอะไรกัน ศพเต็มไปหมด อะไรวะ ไดนาไมต์ ไม่ใช่ C4 เหรอ เอา C4 ไปทำอะไรวะ ฮะ บอกกันที บอกฉันที ว่าฉันควรเอาไปทำอะไรที่ไหน เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังจะมา C4 C4 นะ มันเอาไประเบิดอะไรได้วะ มาดิ มาดิวะ ก็มาดิวะ เดี๋ยวกูยิงนะเว้ย ยิงนะเว้ย อย่าวะ อย่าเล่นกับคนมีปืนวะเพื่อน ไปไปไป จะไปไหนก็ไปไป เฮ้ย มันมาตรงนี้ โดนกูดิ เฮ้ย อย่ามาห้าวกับพี่มาน้อง ไปละ C4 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 รีโหลดก่อนแป๊บ C4 เหรอ ตรงนี้ไม่น่านะ ไม่มีอะไรที่น่าจะออกได้ C4 โอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร โอ้โห มึงคิดว่ากูจะรู้ไหมเนี่ย ระเบิดไปดิเพื่อน เออ ฉันเป็นคนเดียวที่รอดออกมาจากที่นั่น ฉันมีหลายอย่างเลยที่จะต้องพูด แต่ว่าก่อนอื่นฉันต้องไปที่สถานีตำรวจก่อน Finally ก็สำหรับใครนะก็ชอบไม่ลืมนะ ติดตามรับชมกันต่อไปด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปละเจอกัน บาย